ณห้องโถงใหญ่ตระกูลเซียว โถงรับแขกคลาคล่ำไปด้วยผู้คน ท่านผู้อาวุโสเชิญดื่ม เฮ้อ <laughs> นางเป็นถึงดอกไม้งาม กลับต้องมาปักบนขี้ ทุย ฮ่า ดอกไม้ปักขี้เหรอ ข้าก็อยากเอาขี้ยัดปากพวกท่านเหมือนกัน ไอ้แก่พวกนี้ปากดีจริงๆ ตกดึก ข้าแอบย่องไปวางยาพิษข้ายกครัวซะเลยดีไหมนะ น้องชายเสี่ยวเช่อ มาดื่มกับข้าสักจอกสิ น่าเสียดาย ข้ายังดื่มสุราไม่เก่งเท่าไหร่ อะไรกัน เราอยู่ตระกูลเดียวกัน มีสุขก็ต้องร่วมเสพ ไม่ใช่เหรอ มาเถอะน่า <laughs> คงต้องพึ่งไข่มุกพิศวรรค์แล้วสินะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะดื่มสักหน่อยแล้วกัน ฮ่าฮ่า ไม่มีทาง วันนี้ไม่เมาไม่เลิกลา สี่ชั่วโมงผ่านไป จังซีมันต้องถอน จังซีมันต้องถอน <coughs> เอ้ย ฮ่า คิดจะมอมเหล้าข้าเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า น่าขำ พวกเจ้าดูถูกมิติภายในของไข่มุกทิพย์สวรรค์เกินไป มันกว้างใหญ่นัก กว้างใหญ่จนทำให้ตระกูลเซียวดูเล็กไปเลย หึ หึ หวังว่าคงไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ ก่อนอื่นข้าต้องรีบเทเหล้าที่เก็บไว้ทิ้งก่อนดีกว่า เอ๋ นายน้อยทำอะไรนะ อยากฉี่ตรงไหนก็ฉี่ ไร้ยางอายที่สุด อืม ถ้าข้ากลับไปแบบนี้ก็น่าเบื่อแย่ ถ้าได้หยอกล้อกับเมียจ๋าสักหน่อย คงจะนอนหลับฝันดีนะ งั้นตอนนี้ต้องเอาเหล้าชโลมตัวให้ดูเมาก่อน อึบอึบ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย วาย มันเอาฉี่ตัวเองมาล้างหน้าเหรอ คงไม่ได้กินเข้าไปด้วยหรอกนะ ช่างมันเถอะ พวกเรารีบหนีไปจากที่นี่ดีกว่า กลับมาได้แล้วสินะ ชิงเย่ภรรยาจ๋า ข้าเมาเหลือเกิน มานี่สิ มาให้ข้ากอดหน่อย ออกไปให้พ้น เว้ย โอ้ย ทำอะไรของเจ้าเนี่ย อยู่ข้างนอกนั่นแหละ ไม่ต้องเข้ามา ฮึ อ่ะ ทำไมนางทำแรงจัง นางอยากฆ่าข้าหรือไง อ่ะ หัวโนแล้วมั้ง ชิงเย่ ข้าแค่หยอกล้อเจ้าเล่นเท่านั้น เปิดประตูเถอะ เจ้าจะให้ข้านอนข้างนอกในวันแต่งงานไม่ดีนะ เจ้าอยากให้ผู้คนหัวเราะเยาะข้าเหรอ ฮึ อย่างน้อย ข้าก็เป็นสามีเจ้านะ เจ้าอยากให้ข้าเป็นขี้ปากของชาวบ้านเหรอ ฮะ ถึงเวลาเริ่มคืนแต่งงานของเราสักที อย่าได้เข้าใกล้ข้าเกินห้าก้าว แล้วก็ห้ามเรียกข้าว่าที่รักหรือเมียอีก อยู่ห่างเจ้าห้าก้าว แล้วข้าจะนอนได้อย่างไร ถ้างั้นเชิญเจ้านอนบนเตียง ข้าจะไปนอนพื้น ไม่ได้ มีสามีที่ไหน ปล่อยให้ภรรยานอนพื้นกัน ถ้างั้นท่านก็ไปนอนพื้นซะสิ โธ่เอ้ย ข้าไม่ได้อยากนอนพื้น ข้าอยากนอนกับเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าเกลียดข้าเพราะอะไรสักอย่าง เจ้าดูสิ ข้าไม่ได้เมา ข้าแค่แกล้งเจ้าเท่านั้น ข้ารู้ และอย่าเรียกข้าว่าเมียอีก ทำไมล่ะ เราแต่งงานกันแล้วนะ ทำไมข้าจะเรียกเจ้าว่าเมียจ๋าไม่ได้ ก็เพราะว่าข้าเกลียดคนที่ถ่ายหนักถ่ายเบาไม่เป็นที่เป็นทาง ถ่ายหนักเบาอะไรกัน ข้าแค่เทเหล้าที่เก็บเอาไว้ทิ้งก็เท่านั้น อ้อ ข้าก็ล้อเจ้าเล่นเท่านั้น แต่งงานแล้วแท้ๆ กลับให้ข้านอนที่พื้นเย็นๆ หน่อย ถ้าข้ามีกำลังมากกว่านี้นะ ข้าจะกดนางลงบนเตียงซะให้เข็ด ข้าคงต้องหาวิธีรักษาเส้นชีพจรลมปราณให้เร็วที่สุดแล้วสินะ ข้าจะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้เด็ดขาด หึ ความรู้สึกแบบนี้ หรือว่าในชีวิตก่อน ที่ทวีปเมฆาคาม ไข่มุกพิศวรรค์มีปฏิกิริยาแบบนี้หกครั้ง และแต่ละครั้งที่มันส่องแสง ก็คือเวลาที่เจอสมุนไพรที่หายากที่สุดป่าด้านหลังของตระกูลเซียว ไข่มุกพิศวรรค์นำทางมาทางนี้นี่นา แต่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยหึมีอะไรอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เหรอ สงสัยจัง ข้าต้องตรวจสอบให้ครบทุกตารางนิ้วแล้ว อ่ะ เจอแล้ว ดวงตาของเสี่ยวเช่อเบิกกว้าง และแปรเปลี่ยนเป็นยินดีอย่างบ้าคลั่ง มันยื่นมือซ้ายที่ประจุด้วยไข่มุกพิศวรรค์ออกไปเหนือหลุมนั้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสงสีเขียวบางเบา ใบหญ้าทั้งสองพลันปรากฏให้เห็นอีกครั้งอย่างช้าๆ มันซ่อนอยู่ในเงา ถ้าข้าไม่สังเกตให้ดีๆ ก็คงหาไม่เจอสินะ พระเจ้า นี่หญ้าซ่อนดารา แถมยังมีถึงสองต้น ในชาติก่อน ตลอด ยี่สิบ ปี ข้าพบเจอเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้น มันเป็นสมบัติที่มีค่ามาก มันจะเป็นเครื่องป้องกันชั้นดี และช่วยให้ข้าทำได้ทุกสิ่ง แต่เรื่องนี้จะให้ใครรู้ไม่ได้ ต้องรีบเก็บไว้ในไข่มุกพิศวรรค์ หึนั่นมันอะไร ของหายากอีกแล้วเหรอ แต่ไข่มุกพิศวรรค์ก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรนี่นา เสี่ยวเช่อหยุดเดินลงทันที แล้วมองไปยังทิศทางของแสงนั้น ภายใต้แสงจันทราที่ไม่สลัวจนเกินไปนั้น เขามองเห็นรูปร่างผ้าเรือนบางอย่าง อยู่เบื้องหน้าห่างไปไม่เกินห้าสิบเมตร ทางทิศเหนือมันเป็นเงาร่างสีขาว เฮ้ย นั่นมันมักกะลีผล เฮ้ย ไม่ใช่ นั่นมันคน ทำไมถึงมีคนมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะ เขาจะตายหรือยังนะ ดูดูไปแล้ว เป็นเด็กผู้หญิงนี่ น่าแปลกจริง ทำไมนางถึงมานอนอยู่ตรงนี้ แล้วนางมานอนอยู่นานแค่ไหนแล้วนะ เด็กน้อย เกิดอะไรขึ้น นางยังไม่ได้สติสินะ ไหนลองจิ้มดูสิ ตัวอุ่นๆอยู่ แสดงว่ายังไม่ตาย ลองปลุกดูดีกว่า เด็กน้อย เด็กน้อย ทำไมรู้สึกร้อนๆฮะบนร่างกายของเด็กน้อย มีพิษ อ่า ในโลกนี้มีพิษที่ร้ายแรงขนาดนี้ด้วยเหรอ เอออ่าอ่าอ่าเป็นพิษที่รุนแรงมาก ถ้าไม่มีไข่มุกพิศวรรค์ข้าคงตายเป็นหมื่นครั้งแล้ว นางเป็นใคร ติดพิษนี้มาได้อย่างไร แถมพิษนี้มันน่าสะพรึง และมีพลังมหาศาล หากข้าใช้ไข่มุกพิศวรรค์ช้ากว่านี้เพียงเสี้ยววิ ข้าคงตายไร้หลุมกลบเป็นแน่ ฮะ ไข่มุกพิศวรรค์ เสี่ยวเช่อร่างกายสั่นสะเทือน เหมือนตกอยู่ท่ามกลางแผ่นดินไหว มันแทบไม่อาจเชื่อหูของตัวเอง ไข่มุกพิศวรรค์คือวัตถุที่ติดมันมาจากดินแดนเมฆคราม มันไม่เคยมีอยู่บนอาณาเขตแดนลมปราณฟ้าแห่งนี้ หากทว่าเด็กสาวคนนี้เพิ่งจะเรียกชื่อไข่มุกพิศวรรค์ออกมาจากปากนาง หรือเขาจะฟังผิดไป หรือจะเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น เจ้ารู้จักไข่มุกพิศวรรค์ด้วยเหรอ เอ้ย เด็กน้อย เฮ้ยเฮ้ยอย่าดูดเลือดข้า อะ หึนางหายไปไหนแล้ว นางเป็นใครกันแน่ หรือว่านางจะเข้าไปในไข่มุกพิศวรรค์แล้ว ความรู้สึกแปลกประหลาดพลันส่งออกมาจากมือซ้ายของมัน หัวใจของเสี่ยวเช่อพลันสั่นสะท้านด้วยความตื่นตระหนก มันหลับตาลงและย้ายจิตสำนึกของมันเข้าไปยังมิติอันว่างเปล่าภายในไข่มุกพิศวรรค์ มิติภายในไข่มุกพิศวรรค์ไหนลองดูซิว่านางเข้ามาอยู่ในนี้ไหมหึนางอยู่ตรงนั้น นางพยายามขับสลายพิษออก แต่ไข่มุกพิศวรรค์หลอมรวมเข้ากับตัวข้าแล้ว นางเข้ามาในนี้ได้อย่างไร หรือเพราะว่านางดูดเลือดข้าเข้าไป ฮะ นางเปลือยอยู่ นั่นไม่สำคัญ เจ้าไม่สามารถอยู่ในตัวข้าโดยไม่จ่ายค่างวดได้หรอกนะ งั้นตอนนี้ข้าขอคิดดอกเบี้ยก่อนละ ไม่ไม่ นางเป็นเพียงเด็กน้อยเท่านั้น เพียงแค่เด็กตัวเล็กๆ ข้ามีความคิดชั่วช้าแบบนี้ได้อย่างไร อาจต้องรออีก สองถึงสาม ปีก่อนสินะ เสี่ยวเช่อครุ่นคิดใคร่ครวญอยู่เป็นเวลานาน ก่อนจะออกจากไข่มุกพิศวรรค์ปล่อยให้เด็กสาวอยู่ภายในต่อไป แม้นางจะดูดเลือดของมันอย่างกระทันหัน แต่ทว่ามันเป็นการกระทำโดยปราศจากความสำนึกรู้ตัว เด็กสาวที่สวยงามขนาดนี้ นางจะเป็นปีศาจได้อย่างไร อืม ใช่แล้ว ที่ข้าสัมผัสนางเป็นเพราะนางดูแปลกประหลาด เสี่ยวเช่อ เจ้าอยากสัมผัสใครกัน ไม่นี่ ข้าไม่ได้สัมผัสใครทั้งนั้น เฮ้ย เหตุใดเจ้าถึงออกมาอยู่ที่นี่ ข้านอนไม่หลับน่ะ เลยออกมาเดินดูดาว ข้าจะบอกนางได้อย่างไร ว่าข้าโดนเจ้าสาวตัวเองเตะออกมา หากนางรู้เข้า ข้าก็คงอับอายเป็นแน่ ตรงนี้มันอันตรายนะ หากมีผู้บุกรุกเข้ามา ท่านคิดมากไปแล้ว ข้าไม่เป็นไรหรอกน่า ท่านเป็นห่วงเรื่องของข้าเสมอเลยนะ อาหญิงเล็กจ๋า มาไม่สักหน่อย ข้าก็อยากมาชมดาวเพียงเท่านั้น เจ้าเพิ่งแต่งงานไป ข้าจะข่มตาหลับได้ยังไงล่ะ เจ้าทึ่ม เช่นนั้น เรามานั่งดูดาวด้วยกันเถอะ หืม สมัยก่อน อาหญิงเล็กกับข้า มักจะแอบออกมาที่นี่ตอนกลางคืน เพื่อรับลมและดูดาว แล้วพวกเราก็มักจะถูกจับได้ และถูกดูด่าโดยท่านปู่บ่อยๆ ฮ่าฮ่า แต่จะว่าไปแล้ว พวกเราไม่ได้ออกมานั่งดูดาวแบบนี้นานแค่ไหนแล้วนะ นั่นสิ เท่าที่ข้าจำได้ ก็หน้าหนาวครั้งก่อนนู่น เราออกมานั่งดูท้องฟ้ายามราตรีจนพากันหลับไปโดยไม่รู้ตัว และใครจะไปรู้ล่ะ ว่าหิมะจะโปรยปลายลงมาในคืนนั้น จนพวกเรากลายเป็นตุ๊กตาหิมะ ท่านปู่ตกใจแทบตาย ลูกเชอหลิงซี <laughs> ท่านพ่อต้องเอาพวกเราไปผิงไฟทั้งวัน เพื่อให้พวกเราขยับตัวได้ ยังไม่พอ เรายังต้องกินน้ำต้มขิงขมๆนั่นอีก <laughs> ฮ่า อาหญิงเล็กจ๋า เสี่ยวเช่อเหลือบมองไปที่แก้มใสน่ารักของเซียวหลิงซี ประดุจเคลือบคลุมด้วยหยกภายใต้แสงจันทร์สดใสงดงาม มันโน้มตัวเข้าใกล้นางอย่างช้าๆ ข้าขอจูบหน่อยนะ เสี่ยวเช่อ พวกเราจะมาจูบกันเหมือนสมัยตอนเด็กๆไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ที่สำคัญเจ้าก็แต่งงานแล้วด้วย ข้าแต่งงานกับนางก็แค่ในนามเท่านั้นแหละ แล้วถ้าข้าอยากจะจูบท่านล่ะ ต้องทำยังไง งั้นเจ้าก็ต้องแต่งงานกับข้าสิ นี่ ถ้าท่านไม่ใช่อาแท้ๆของข้าแล้วก็ ข้าจะแต่งงานกับท่านแน่นอน เอ่อ เจ้าพูดอะไรออกมา หืม ทางนี้ไม่มี ทางนี้ก็ไม่มี แล้วทางนู้นล่ะ หืม ท่านกำลังมองหาอะไรเหรออาหญิงเล็กจ๋า เจ้าแต่งงานแล้วนะ เจ้าไม่กลัวว่าชิงเย่ภรรยาของเจ้าจะมาได้ยินคำพูดเหล่านี้หรอกเหรอ ไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอกนาแต่ต่อให้ชิงเย่ได้ยินข้าก็จะบอกว่าข้าจะแต่งงานกับท่าน ชิงเย่นางไม่ได้อยากแต่งงานกับข้า ข้าก็เช่นกัน ไม่ได้อยากแต่งงานกับนาง เสี่ยวเช่อ ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการอะไร อาหญิงเล็กจ๋า หากเปลี่ยนเป็นท่านแล้วก็ ข้า ไม่ต้องพูด หยุดพูดได้แล้ว เสี่ยวเช่อ แม้ว่าข้าจะอายุน้อยกว่าเจ้าถึงหนึ่งปี แต่โดยฐานะแล้ว ข้าคืออาแท้ๆของเจ้านะ คำบางคำ เจ้าสามารถพูดกับผู้หญิงอื่น แต่ไม่สามารถพูดกับข้าได้ ตลอดชีวิตนี้ล้วนไม่อาจพูดมันออกมาได้ ข้ารู้ว่าภายในใจของเจ้ารักข้า เท่านั้นก็เพียงพอแล้วแหละ แอบซ้อนซ่อนรัก หัวใจของเสี่ยวเช่อเต้นผิดจังหวะ จมูกที่สูดลมหายใจเข้าอย่างยินดี มันได้กลิ่นไกลหอมกลุ่นของหญิงสาว มันเหยียดแขนออกไปและโอบกระชับร่างของเสี่ยวหลิงซีเข้ามา นางร่างกายสั่นสะท้านเล็กน้อย ทว่าไม่ได้ขัดขืนต่อต้าน นางพลิ้มตาลง ทิ้งร่างกายลงพักพิงอยู่กับอกของเสี่ยวเช่อ เมื่อยามราตรีเลื่อนผ่านนานไป เซี่ยชิงเย่ออกมาตามหาเสี่ยวเช่อ เมื่อนางมาถึงก็พบเห็นทั้งสอง พวกเขายังคงอยู่ในท่าเดิม แต่ทว่ากำลังหลับไหลอยู่ในห้วงความฝันอันลึกซึ้ง ถึงข้าจะบอกกับเจ้าว่าข้าแต่งงานกับเจ้าแต่ในนามก็เถอะ แต่คืนนี้เป็นคืนแรกของการแต่งงาน เจ้ากลับมาซบพิงอิงแอบกับผู้หญิงอื่นจนหลับไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นอาหญิงเล็กก็ตาม ข้าก็ยังรู้สึกเจ็บแป๊บๆอยู่ดี ฮึ ช่างเถอะ ปล่อยให้พวกเขานอนอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว ข้าดูแลเจ้าในฐานะภรรยาได้เท่านี้นะ เสี่ยวเช่อ อ้าย หลับสบายเลย หึ นี่มัน ผ้าห่ม สวยแล้ว มันคงไม่ใช่ผืนเดียวกับที่ปูบนเตียงในห้องนอนของข้าหรอกนะ ข้าตายแน่ ในคืนแต่งงาน ข้าไม่เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในห้อง แต่กลับมานอนอยู่กับผู้หญิงอื่นตลอดทั้งคืน แถมเมียจ๋าของข้านางยังเอาผ้าห่มมาห่มให้ข้าอีก ตาย ตายไม่เหลือซากแน่งานนี้ ณตระกูลเสี่ยว ท่านผู้นำ ท่านผู้นำ มีคนเอาเอกสารมาส่งครับ เกิดอะไรขึ้นแต่เช้าฮะ ท่านผู้นำ มีข่าวสารมาจากพรรคตระกูลเซียวขอรับ อะไรนะพรรคตระกูลเซียว ไปบอกผู้อาวุโสทั้งหมดให้มารวมตัวกันที่ห้องโถงใหญ่ เมียจ๋าจะตื่นหรือยังนะ ค่อยๆเข้าไปดีกว่า โอ้ขอโทษครับชิกลับมาได้แล้วเหรอ ออกไปทั้งคืนคงมีความสุขมากสินะ ไม่หรอก นอนข้างนอกมันไม่ได้สบายหรอกนะ เจ้าลองไปนอนแบบนั้นไหม เดี๋ยวข้าพาไป ทำไม เจ้ามองข้าด้วยสายตาแบบนั้น หลีกหน่อย ข้าจะเอาผ้าห่มไปเก็บ ชิงเย่ เสี่ยวเช่อ เจ้าจะทำอะไร เจ้ายังเรียกว่าเสี่ยวเช่ออยู่เหรอ ต้องเรียกเขาว่าสามีสิ ท่านปู่ ลูกเชอกลางวันเจ้าก็ไม่เว้นเหรอ ฮ่าฮ่าอรุณสวัสดิ์ท่านปู่ สวัสดีตอนเช้าท่านปู่ เออ เห็นพวกเจ้ามีความสุขด้วยกัน ข้าก็วางใจแล้ว ฮ่าฮ่า เจ้าคนเจ้าเล่ห์แอบเนียนมาจับตัวข้าเหรอ ได้ เดี๋ยวข้าจัดให้ ท่านผู้อาวุโสห้า ท่านผู้นำเรียกรวมตัวผู้อาวุโสทุกท่านที่ห้องโถงใหญ่ เดี๋ยวข้าตามไป ลูกเชอดูเหมือนว่าจะมีเรื่องใหญ่ ถ้าอย่างนั้นปู่ไปก่อนนะ ขอรับท่านปู่ ไปดีมาดีนะ ไม่เคยมีครั้งใดเท่าที่เสี่ยวเล่ยจดจำได้ที่จะปรากฏเรื่องเร่งด่วนในเวลาเช้าตรู่เช่นนี้ เสี่ยวเล่ยสวมใส่เสื้อคลุมตัวนอกพร้อมทั้งจากไปอย่างรวดเร็ว รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวแฮะ ฮะไอ้ยาช้าก่อนชิงเย่เมียจ๋า เจ้าก็รู้ว่าที่ข้าทำลงไปก็เพื่อให้ท่านปู่วางใจ ข้าไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นอีก ข้าขอโทษที่ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าก่อน เจ้าไม่ควรจะมาโกรธข้านะ หากเจ้ากล้าแตะต้องร่างกายข้าโดยพลการอีก ข้าจะไม่เกรงใจเจ้าแล้วนะ มันไม่มากเกินไปหรอ ข้าเพียงจับมือเจ้าเท่านั้น เจ้าต้องโกรธเคืองข้าถึงเพียงนี้ อย่างไร เราก็เป็นคู่สามีภรรยากันแล้วนะ แม้ว่าเจ้าเพียงตั้งใจแต่งงานเพื่อทดแทนบุญคุณ เรายังนับเป็นสามีภรรยา ในเมื่อเราต่างเป็นคู่แต่งงาน เป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะแตะต้องตรงไหนก็ได้ อย่าว่าแต่มือเลย ตรงอื่นข้าก็มีสิทธิ์ เจ้าแต่งงานกับข้าไม่ถึงวัน เจ้าทั้งเย็นชากับข้า เจ้าไม่อนุญาตให้ข้านอนบนเตียงเดียวกัน ในคืนแต่งงาน ตอนนี้แม้แต่จะจับมือ ก็ยังไม่ได้อีกเหรอ เจ้าพูดจบหรือยัง อืม นี่เจ้ายังกล้าลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของข้าอีกเหรอ แน่นอน เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างไร หากเราไม่แตะเนื้อต้องตัวกัน ฮึม ทำไมห้องมันจึงเย็นขึ้นเรื่อยๆ เจ้าตาย เฮ้ย แบบนี้นี่เอง ที่เขาบอกว่า อย่าทำให้เมียโกรธ ข้าเข้าใจแล้ว ชิงเย่หยุดก่อน ข้าขอโทษ ข้าไม่เล่นแล้ว ตายซะ ข้าเพียงหยอกล้อเจ้าเล่นเท่านั้นน่ะ ข้าไม่ได้อยากแตะตัวเจ้าเลย ตัดภาพมาที่ห้องโถงใหญ่ของตระกูลเซียว นี่คือข่าวสารที่พรรคตระกูลเซียวได้แจ้งมา พวกท่านรีบไปบอกเด็กๆให้เตรียมตัวเถอะ อ้อไม่มีปัญหา เดี๋ยวข้าจัดการเอง นี่คือโอกาสหนึ่งในล้านของพวกเราเลยนะ แต่จะดูเหมือนว่ามีหลานชายไร้ประโยชน์ของใครบางคน จะไม่ได้รับโอกาสหนึ่งในล้านในครั้งนี้นะ เฮ้อ พูดถึงลูกเชื่อข้าสินะ ลานฝึกวรยุทธ์ตระกูลเซียว สวัสดีทุกคน ยะ ยะ เฮ้ยะ ฮะฮะ รู้สึกดีทุกครั้งจริงๆ ที่ได้ฝึกวรยุทธ์ ฮะฮะ เขาพูดกระทบข้าหรือเปล่านะ ปกติแล้ว เจ้าพวกนี้จะเดินไปเดินมาไม่ทำอะไร แต่ทำไมวันนี้พวกมันถึงลุกขึ้นมาฝึกปืนวรยุทธ์กันนะ โอ้ ท่านเกียรติผู้มีแขก ท่านแขกผู้มีเกียรติเว้ย โอ้ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านเป็นดังแสงเทียนในความมืด ท่านนำแสงสว่างมาสู่โลกใบนี้ ท่านทำให้ชีวิตข้าสว่างไสว ข้านับถือความหล่อเหลาของท่าน ข้ายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อท่าน ฮ่าฮ่า ข้าจะเลียให้หน้าแข้งเปียกเลย โอกาสนี้จะต้องเป็นของข้าอย่างแน่นอน เฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันกำลังฝึกเป็นหมารับใช้อยู่เหรอ ช่างน่ารำคาญจริงๆ สรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมทุกคนเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ เฮ้อ อ้าว ท่านปู่ ท่านกลับมาแล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมดูท่านถึงกังวลใจนัก มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น จากพรรคตระกูลเซียวน่ะ เราได้รับข่าวว่ามีคนจากตระกูลเซียวกำลังจะเดินทางมาที่นี่เร็วๆนี้ พรรคตระกูลเซียวกำลังส่งคนมาที่ตระกูลเล็กๆของเรา พวกเขาต้องการสิ่งใดกันแน่ หากเป็นจริง นี่แสดงว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง ขณะที่ตระกูลเซียวของเราแยกออกมาจากพรรคตระกูลเซียวตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบปีก่อน พรรคตระกูลเซียวล้วนปฏิบัติต่อพวกเราประดุจคนแปลกหน้า ด้วยระยะเวลาร้อยกว่าปี ไม่มีใครในตระกูลเซียวจะหวนกลับมาใส่ใจต่อตระกูลเซียวเล็กๆของเราในเมืองนี้ เหตุใด พวกมันพันส่งคนมาที่นี่ แต่ถ้าจะบอกว่าพวกมันมีแผนบางอย่าง อิทธิพลพรรคตระกูลเซียวควบคุมฟ้าดิน พวกมันจะวางแผนเพื่ออะไร หากจะบอกว่าพวกมันมาให้รางวัลแก่เรา ยิ่งเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าต้องมีเหตุผล ผู้ก่อตั้งตระกูลเซียวของเรา นามว่าเซียวเปยลี่ ถูกขับไล่ออกจากตระกูลเซียวอย่างลับๆ เนื่องเพราะด้อยพรสวรรค์ หากทว่าบิดาของท่านคือผู้อาวุโสฝ่ายบังคับกฎของตระกูลเซียว เซียวเจิ้ง ไม่นานก่อนหน้านี้ เซียวเจิ้งเสียชีวิต ความคิดของเซียวเจิ้งแปรเปลี่ยนไปไม่สนใจพลังและชื่อเสียงอันใด มันยังคงมีบุตรชาย คือเสี่ยวเป่ยลี่ หลังจากไร้การติดต่อกว่าร้อยปี ในใจรู้สึกละอาย เขาทิ้งคำสั่งเสียไว้ หวังว่าพรรคตระกูลเสี่ยวจะตามหาผู้สืบทอดของเสี่ยวเป่ยลี่ และคัดสรรหาทายาทผู้มีพรสวรรค์กลับสู่พรรคตระกูลเสี่ยว เพื่อฝึกฝนวรยุทธ์นี่ถือเป็นการไถ่โทษที่มันละเลยต่อเสี่ยวเป่ยลี่เป็นเวลานาน ปกติแล้วมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถอยู่ได้เกินร้อยทว่าหากท่านฝึกฝนวรยุทธ์จนถึงจุดหนึ่ง การมีชีวิตอยู่หลายร้อยปีไม่ใช่เรื่องยาก ว่ากันว่าหากท่านสามารถบรรลุถึงขอบเขตลมปราณจักรพรรดิอายุขัยของท่านจะสามารถยืนยาวได้ถึงหลายพันปี เหตุนี้พวกเขาถึงมาคัดเลือกรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลของเรา กลับไปพรรคตระกูลเสี่ยวเพื่อทำตามคำสั่งเสียของผู้อาวุโสนั่นเอง แต่น่าเศร้า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอันใดกับครอบครัวของเราหรอกเป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงว่าเหตุใดพวกมันถึงตั้งใจฝึกพละกำลัง และประจบประแจงนัก เพราะพวกมันหวังจะเข้าร่วมพรรคตระกูลเสี่ยวนั่นเอง ลูกเชื่อไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะ หากเจ้าไม่ได้รับเลือก เหตุใดข้าต้องเศร้าด้วยเล่า ท่านยังไม่ได้ทานมื้อเที่ยงใช่ไหมท่านปู่ ไปกันเถอะ ข้าหิวจะแย่อยู่แล้ว จะได้หาอะไรไปฝากอาหญิงเล็กกับชิงเย่ด้วย โอ้ ไปกันเถอะ เอ๊ะ ออกไปข้างนอกเหรอ ฮึฮึฮึโอกาสเหมาะเจาะจริงๆ ข้าต้องรีบแล้ว ฮึหวังว่าจะไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ พี่ใหญ่ เสี่ยวเช่อและเสี่ยวเล่ยออกไปแล้ว ดูเหมือนพวกมันจะออกไปข้างนอก เสี่ยชิงเย่นางจะต้องอยู่คนเดียวแน่ ทำไมท่าน ข้ารู้ว่ามันหมายความว่าอะไร ณ เรือนพักของเสี่ยวเช่อ เซี่ยชิงเย่กำลังฝึกวรยุทธ์อยู่ที่สวนหลังเรือนพักนั้น งดงามมาก เหมาะสมจริงๆ กับคำว่าสาวงามอันดับหนึ่ง แม้แต่ในขณะที่ฝึกวรยุทธ์ก็ยังงดงามมากของเมืองเมคาร่อง แม่นางเซี่ย ข้าอยากรู้จริงๆว่า เสี่ยวเช่อไม่อยู่ที่นี่ โปรดกลับมาใหม่ในภายหลัง โอ้ โชคไม่ดีเลย แต่มันก็คุ้มค่ากับการเดินทางมา เมื่อข้าได้เห็นความงดงามของเจ้า ข้ากำลังฝึกวรยุทธ์อยู่ ท่านกลับออกไปเถอะ นางไม่เปิดโอกาสให้ข้าเลย ดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้แรงเข้าช่วยสินะ ข้าได้ยินมาว่าแม่นางเซี่ยสามารถบรรลุปานแรกเริ่มตั้งแต่อายุสิบหก ข้าละอิจฉาแม่นางจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ข้ามีพลังมากกว่าเจ้าระดับหนึ่ง ข้าจะช่วยเจ้าฝึกเอง <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยค้างเฉย ทำไมโดนตัวนางไม่ได้ เมื่อเห็นว่าเซียวอยู่หลงไม่เพียงมีความปรารถนาที่จะลวนลามนางด้วยสายตาแล้ว มันยังบังอาจลงมือกับนางด้วย ดวงตางดงามของเสี่ยวชิงเย่พันทอประกายวูบหนึ่ง นางวาดมือไปเบื้องหน้า ผลักมือเปล่าไปยังทิศทางของเสี่ยวอยู่หลง ช่างเป็นมือที่สวยงามจริงๆ คงรู้สึกดีไม่น้อย ถ้าข้าได้จับมือนั้น เฮ้ย วืดเฉย เร็วมาก หลบไม่พ้นแน่ โอ้ย ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อย <coughs> แซดจัด ฝันข้า <coughs> ข้าไม่ชอบทรงแบด ข้าชอบสายเปย์ แล้วอีกอย่าง ดูเหมือนว่านายน้อยเซียวจะไม่ได้เก่งเหมือนที่ปากพูดเลยนะ กลับไปซะเถอะ